วิธีการเดินทางในฮ่องกงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
รถเมล์ครับจะเป็นรถเมล์2ชั้นครับแค่ภายนอกก็สวยแล้วอะและนี่ด้านในครับทุกคนจะเป็นแบบ2ชั้นนะครับโดยการจ่ายเงินก็มี2ขั้นตอนนี่เองครับหยอดเหรียญกับแตะบัตรครับ2นะครับนี่คือแท็กซี่นะครับใหม่เอี่ยมเลยครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะอันนี้คือด้านในนะครับจะบอกว่านั่งสบายมากซี่เหมือนเมืองไทยครับกดมิเตอร์เอาครับโดยเขาจะคิดตามระยะทางนะครับทุกคนนี่ก็คือรถรางนี่เองครับแม่มีไฟด้วยนึกว่ารถไอติม2ชั้นเหมือนกันครับทุกคนยิ่งเห็นของจริงยิ่งสวยมากครับเห็นไหมครับนี่รางครับโดยการจ่ายเงิน2ระบบเหมือนกันครับก็คือรถมินิบัสนะครับหรือรถเมล์เล็กนั่นเองคนฮ่องกงเรียกว่าสิวปานะครับใครจะขึ้นก็ระวังหน่อยนะครับโคตรเร็วเลยครับทุกคนพี่เขาเล่นไม่เหยียบเบรก
ดูสภาพรถไฟก่อน
และนี่ก็คือด้านในรถไฟนะครับข้างในสะอาดมากนอนตีลังกาได้เลยเนี่ยมีเสาจับมีไฟมีสัญญาณชัดเจนครับและนี่ครับที่นั่งสำหรับคนพิการหรือพระภิกษุสงฆ์หรือว่าคนตั้งครรภ์นั่นเองครับนี่แหละครับรถไฟใต้ดินฮ่องกงนี่ผมอยู่สถานีตงชงนั่นเองครับนี่ครับท้ายก็คือเรือนั่นเองครับในรูปนี่ก็คือจากฮ่องกงไปหมาเก๊านะครับบ๊ายบายครับ